ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีนะครับ
แข็งแรงมากเลย
วันนี้มาปล่อยกุ้งนะครับ ปล่อยกุ้ง บ่อปลานะครับ บ่อทดลองเลี้ยง ครับ คุณพ่อสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ คุณพ่ออะไรนะครับ
ดีครับพ่อทองแดงครับผม
พ่อทองแดงนะครับอ๋อ นี่พิกัดอยู่ที่สุวรรณภูมินะพ่อเนาะ
ครับสุวรรณภูมิครับ
ทดลองเลี้ยงกุ้งนะครับ เลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะครับนี่นะครับ ไซส์โตดีไหมพ่อ โอ้โตดีเนาะ
ครับผมโต
ตัวบิ๊กๆเลย
แข็งแรงมาก
แข็งแรงนะครับนู่นครับ บ่อของคุณพ่อนะครับ เป็นบ่อธรรมชาตินะครับ อ่าคุณพ่อก็จะเอาน้ำเติมน้ำเข้าไปในกล่องนะครับเพื่อปรับสภาพน้ำนะครับ นี่นะครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับ น้ำลึกไหมพ่อตรงนี้
ประมาณ
ประมาณกี่เมตรครับ
มิตรประมาณมิตรกว่า
เมตรกว่าเมตรประมาณเมตรยี่สิบนะเมตรห้าสิบ
เมตรยี่สิบ เมตรห้าสิบเนี่ย
อืม น้ำในบ่อนี่คือน้ำอะไรพ่อน้ำฝนนี่ใช่ไหม
น้ำฝนครับ
น้ำฝนนะครับทุกท่านครับ พิกัดอยู่ที่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ ปล่อยกุ้งนะครับตอนนี้ให้ปรับสภาพน้ำก่อนนะครับ ปรับสภาพน้ำคุณพ่อก็จะ เติมน้ำลงในกล่องนะครับ ทดลองเลี้ยงดูนะพ่อเนาะ
ครับผม ลองเบิ่งหามันเขาท่า
อืม
ถ้ามันเขาท่าก็ดี
อืม
เอาเรื่อยๆ
ครับ พ่อจับน้ำดูที่น้ำเย็นไหม
เย็นครับข้างล่างเย็น
ข้างล่างเย็นใช่ไหมในกล่องล่ะ ในกล่องเท่ากันไหมครับ
ครับในกล่องยังเย็นหัวอยู่
เออในกล่องเย็นเราปรับน้ำก่อนนะครับ นี่นะครับ